กลับไปค่ะกับ Jurassic Park ข้างหน้าแล้วอุ้ย ไดโนเสาร์เต็มเลย อุ้ยไข่ไข่ไข่เก็บเลย นี่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่งั้นตายแน่ อุ้ยนั่นไงเจอแล้วไอ้นกปีก ไอ้นกปีกรอด้วยเฮ้ยมันไปไวมากเลยอ่ะเอ้ยไม่นกปีกหาย ว้า ไม่ถึง ไม่จับนกปีกยากจังวะ ฮะโอ้ bro อ๋อเป็นไรอ๋อหมุนหมุนอ้าว what the hell แต่ตอนนี้ก็ได้ขี่สิงโตอีกครั้งหนึ่งแล้ว Ocean Ocean อีกแล้ว ไม่ไง I'm underwater โอ้ยนั่นไง เจอแล้ว Jurassic Park โอ้โหโหโหมาดิมาดิไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งมาดิโอ้โหทำไมมันแปลกๆวะทุกคน หินมันอันใหญ่ๆปะมันซิ่งจัดเอออย่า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 ขาดอ่ะอันนี้ห้ามชนเลยมานี่จับเลยนี่จับเลยโอ้โหโหโหโอ้โหอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดอ้าว